ความเสียใจ กับ ทั้งสองท่านนะที่ผมบอกทั้งสองท่านก็คือคนนี้คือสามี นะครับซึ่งอยู่ด้วยกันสิบกว่าปีคนนี้คือน้องสาว ที่ที่ถือรูปอยู่ตอนนี้คือคือพี่สาวของเขาได้เสียชีวิตไปนะครับ จาก ความไม่รับผิดชอบของ ของคนเมานะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะ ร้านยาดองร้านอะไรต่างๆที่คุณไปขายสุราให้เขาเนี่ยก็เห็นว่าเขาเมาอยู่แล้วก็ยังคงจะต้องไปขายให้เขาอยู่ นะครับ ทีนี้ก็ฝากจริงๆเดี๋ยวผมจะต้องประสานท่านผู้กำกับอนันต์วรศาสตร์นะครับท่านพันตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์ท่านผู้กำกับสน.บางเขน ให้ท่านช่วยดำเนินคดีในทุกข้อกล่าวหาที่แรงที่สุด ที่จะทำได้นะครับกับผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย นะครับ หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยจริงๆวันรุ่งขึ้นคุณควรที่ต้องมาดูเขาแล้ว นะครับมาคุยมาเยียวยามาช่วยเหลือ งานศพเนี่ยคุณต้องมาช่วยเหลือเขาเพราะเขาเกิดจากการกระทำของคุณล้วนๆเลย มันไม่ได้เกิดจากการกระทำของพี่นะพี่มีสิทธิ์ใช้รถใช้ถนนตามปกติ แต่มันนะครับรถมาชนเรานะครับแล้วก็ฝากหน่วยงานอย่างเช่น มูลนิธิเมาไม่ขับสสส หรือหน่วยงานอะไรต่างๆอย่างเช่นกรมขนส่งทางบกเนี่ยที่เวลาท่านไปประมูลทะเบียนรถแล้วท่านก็บอกว่าเอาเงินทะเบียนรถเข้ามาในมูลนิธิของท่านสำหรับช่วยเหลือเหยื่อ จากกรณีเมาไม่ขับอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้เขาก็เป็นเหยื่อ ก็เลยอยากจะถามว่าเนี่ยกรณีอย่างเนี้ยจะติดต่อท่านยังไง นะครับ เพราะผมเองก็ทำเคสเหล่านี้มาเยอะก็ยังไม่เคยเห็น ว่าหน่วยงานหรือองค์กรท่านที่ท่านประมูลทะเบียนทีไปเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยท่านเอาเงินไปช่วยเหลือเหยื่ออย่างเงี้ยแบบเนี้ยยังไงจริงๆนะผมพูดจริงๆว่าผมไม่เคยเห็นท่านท่านมาเยียวยาผมก็เลยไม่รู้ว่าหน่วยงานของท่านเนี่ยที่เวลาประมูลทะเบียนซึ่งมันเป็นทรัพย์สมบัติของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยแล้วท่านประมูลทะเบียนเอาเงินเข้ากองกลางท่านเนี่ยท่านเอาเงินไปใช้อะไร เนี่ยเหยื่ออย่างเงี้ยมีไหมครับเขาติดต่อมามีบ้างไหม ไม่มี ไม่มีเลยนะครับ ก็ฝากท่านมาดูแลเหยื่ออย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามคดีเนี้ยที่สน.บางเขนแต่เชื่อครับว่าไอคนที่ลักษณะเมาแล้วขับแบบนี้ไม่มาเยียวยาผู้เสียหายเนี่ยศาลท่านสั่งจำคุกจริงทั้งหมด นะครับศาลท่านให้จำคุกแน่นอน แต่ว่าแน่นอนครับ การจะจำคุกสักกี่ปีมันก็ทดแทนการสูญเสียชีวิตของภรรยาเขาไปไม่ได้เลย มันทดแทนไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็ต้องทำให้กฎหมายเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดต้องคืนความเป็นธรรมให้กับเขานะครับแล้วก็ถ้าคุณดูอยู่ครอบครัวคุณดูอยู่นะครับอย่าเพิกเฉยกับสิ่งที่คุณกระทำ ถ้าคุณยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนอยู่บ้าง นะครับ คุณควรมาช่วยเหลือเขา พอครอบครัวเขาก็ยากลำบาก เขามีลูกที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูซึ่ง สองสามีภรรยาเขาก็ช่วยกันดูแลลูกเขามาวันนี้เขาสูญเสียไปแล้ว คุณจะรับผิดชอบเขายังไงนะครับ เดี๋ยว จะนัดเขานัดผู้เสียหายไปกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับผมไปยื่นยื่นในเรื่องของเงินเยียวยาเพราะว่าจะมีเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมเนี่ยให้จำนวนหนึ่งนะครับ